สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับอาจารย์เช้า Channel มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกครับ เราเล่าเรื่องพระไตรปิฎกมา ก็มากกว่า200คลิปแล้ว เพราะฉะนั้น วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งครับเราจะมาสรุป ว่า มูลเหตุสาเหตุ ของการรวบรวมพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือคำสอนโดยรวมของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆก็คือ พระธรรมกับพระวินัยนะครับ โดยคราวที่แล้วเราได้ กล่าวถึง มูลเหตุของการ ทำสังคายนารวบรวมพระธรรมคำสอนที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า ปรารภโดยพระมหากัสสปะเถระ ซึ่ง ยึดเอาเหตุจากการที่มีพระ หลวงตาคือพระที่บวชในภายแก่รูปหนึ่งที่ชื่อว่าสุภัททะนะครับ ได้พูดกล่าว ในลักษณะ จาบจ้วง คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็จาบจ้วงตัวพระพุทธเจ้าเองเลยนะครับ เพราะได้ กล่าวดังนั้นเนี่ยจึงทำให้ พระทั้งหลายได้ฉุกคิดขึ้น แล้วก็พระมหากัสสปะก็ได้ปรารภขึ้นนะครับ ตอนนี้เรื่องนี้เราจะมาจับเอาตรงที่เมื่อพระมหากัสสปะ ปรารภกับพระภิกษุทั้งหลาย ว่าจะ น่าจะมีการรวบรวมพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ด้วยการทำสังคายนาพระธรรมวินัย ภิกษุทั้งหลายก็พร้อมใจกัน ยินยอมให้สาธุการโดยพร้อมกัน และมอบให้พระมหากัสสปะเถระซึ่งเป็นผู้ที่อาวุโสสูงสุดในคราวครั้งนั้นเนี่ยเป็นประธานในการดำเนินการทำสังคายนา เอาละครับในการทำสังคายนามูลเหตุที่ต้องทำเนี่ยได้ เล่ามาแล้วในตอนที่1นะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่2ซึ่งก็จะทำให้เป็นตอนสุดท้ายทำให้ท่านได้รู้จักพระธรรมคำสอนและก็พระไตรปิฎกของพระพุทธศาสนานะครับซึ่ง คลิปเกี่ยวกับเรื่องพระไตรปิฎกเนี่ยอาจารย์เช้าก็เคยทำไว้แล้วนะครับ ใช้ฟังประกอบกันก็จะทำให้เข้าใจได้มากขึ้น เอาละครับตอนนี้เราไปดูว่าการทำสังคายนามีกี่ครั้งและก็ได้ทำที่ไหนอย่างไรต่อไปเลยนะครับ การทำสังคายนา จะยกออกมาเฉพาะที่ได้รับการยอมรับกันทั่วโลกนะครับว่าเป็นการทำสังคายนาที่ แท้จริงและก็เป็นการทำสังคายนาตามเหตุตามผลที่สมควรนะครับ เรามาดูการทำสังคายนาครั้งที่1นะครับ การทำสังคายนาครั้งที่1เนี่ยเหตุที่ต้องทำสังคายนาเพราะว่าพระผู้ชราที่ชื่อว่าสุภัททะเนี่ย ไม่ใช่สุภัททะที่บวชองค์แรกองค์สุดท้ายนะ ก็เป็นพระหลวงตาที่บวชแล้วก็มาร่วมงาน บำเพ็ญ กุศล ถวายพระเพลิงศพของพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับพูดให้เข้าใจง่ายๆก็ดังนี้นะครับ ซึ่งหลวงตาสุภัททะนี่ก็ได้กล่าวจ้วงจากพระธรรมวินัยดังยกมาแล้วนะครับดังนั้น จึงได้ปรารภและก็ทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งขึ้น การทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งเนี่ยทำเมื่อใดนะครับ ได้ทำขึ้น เมื่อพระบรมศาสดาปรินิพพานล่วงไปแล้ว แล้วก็จัดการ ภารกิจสำหรับถวายพระเพลิงศพ แยกพระธาตุเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือว่าหลังจากที่ พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว3 เดือนนะครับก็ยังใหม่ๆอยู่นะ สถานที่ทำเนี่ยทำที่ไหนนะครับตาม ตำราที่เล่ากันมาก็บอกว่า ได้ตกลงกันทำที่ถ้ำสัตตบัน ใกล้กับภูเขาเวภาระ ในกรุง ราชคฤห์นั่นเองนะครับก็คือในบริเวณในแขวงกรุงราชคฤห์นะครับ ทำอยู่นานไหม พระธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าประกาศศาสนา อยู่มากกว่า40พรรษานั้นเนี่ยนะครับนะ45พรรษาเนี่ยนะครับ แล้วก็มีพระธรรมคำสอนที่ต่อมารับรู้ได้ว่ามีถึง 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยใช้เวลาทำสังคายนาในครั้งแรกเนี่ยนานไหมนะครับ ตามประวัติการทำสังคายนาบอกว่าทำอยู่นานถึง7เดือนจึงสำเร็จลงได้นะครับ แน่นอนฮะในการทำครั้งนั้นเนี่ยพระ ผู้ทำสังคายนาเนี่ยล้วนแต่เป็นพระอรหันต์นะครับ อรหันต์องค์สุดท้ายที่เข้าร่วมวงก็คือพระอานนท์นะครับ ซึ่งก่อนที่จะได้ทำสังคายนาเนี่ยพระอานนท์ก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์พอดี นะครับรวมพระอรหันต์ ที่ปราศจากกิเลสแล้วทั้งหมดเนี่ย500รูปนะครับที่ทำ ผู้ที่เป็นผู้ตั้งคำถามนำเพื่อที่จะให้เกิด การจัดหมวดหมู่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือพระมหากัสสปะเถระซึ่งเป็นประธานในการทำสังคายนา ผู้ที่วิสัชนาพระวินัย ก็คือว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติพระวินัย ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ ก็คือพระอุบาลีเถระเจ้านะครับ ผู้ที่วิสัชนาพระธรรมแน่นอนครับต้องเป็นพระอานนท์ ผู้อุปถัมภ์ในการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งนั้น ก็คือพระเจ้าอาชาติศัตรูแห่งกรุงราชคฤห์เป็นศาสนูปถัมภกนะครับ ซึ่งการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งนั้น อยู่ที่กรุงราชคฤห์กระทำหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว3 เดือน การทำสังคายนาครั้งที่สองสังคายนาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าครั้งที่สองเนี่ยจัดทำขึ้นหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน ล่วงไปแล้วเนี่ย100 ปีครับ3 เดือนทำครั้งหนึ่งแล้วก็มาอีก100 ปีทำอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยปรารภเหตุว่าปรารภ เหล่าภิกษุชาววัชชีบุตรชาวเมืองไผ่สาลีมีความโลภในอามิส วัตถุทานมีสันดานหยาบแสดงวัตถุ10 ประการคัดค้านพระธรรมวินัยโดยพระยสเถระกากันทกบุตรเป็นผู้ปรารภในการทำสังคายนาอันนี้สังคายนาครั้งที่สองนะครับสถานที่ทำสังคายนานั้น ได้กระทำที่วาลุการามเมืองไผ่สาลีเพื่อชำระวัตถุ10 ประการนะครับมีวัตถุประสงค์ในการทำสังคายนาก็เพื่อชำระวัตถุ10 ประการซึ่งตอนนั้นเนี่ยพระเมืองชาววัชชีทั้งหลายเนี่ยนะครับติดในอามิสทานก็คือในวัตถุ10 ประการนี้นะครับ เวลาทำสังคายนาเนี่ยใช้เวลานานไหมนะครับ ใช้ เวลาในการทำสังคายนาเนี่ย8 เดือนจึงสำเร็จนะครับครั้งที่1นั้น7 เดือนครั้งที่2นี่8 เดือนนะครับโดยมีพระอรหันต์ถึง700 รูปนะครับในการทำสังคายนา ผู้ที่ทำหน้าที่ในการถามเพื่อให้เกิดการ ยกเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามากล่าวก็คือพระสัพพกามีเถระนะครับซึ่งเป็นผู้ถาม ตอนนั้นพระสัพพกามีเถระเนี่ยก็เป็นผู้อาวุโสสูงสุดถือว่าเป็นประธานในการทำสังคายนานะครับ ผู้ที่วิสัชนาก็คือแก้ไขและก็ให้คำตอบก็คือพระเรวตะเถระนะครับ ตอนนั้นก็พระเรวตะเถระเนี่ยถือว่าเป็นพระเถระที่เป็นพหูสูตร ก็แล้วกันนะครับเมื่อสิ้นพระพุทธเจ้าไป100 ปีเนี่ยพระผู้เป็นพหูสูตร คือรู้พระธรรมคำสอนเนี่ยมากกว่าใครก็คือพระเรวตะเถระเจ้านะครับ ส่วนผู้ที่เป็นผู้อุปถัมภ์ในการทำสังคายนาก็คือพระเจ้ากาลาโสกราช ผู้ผ่านเอกราชของเมืองไผ่สาลีก็คือว่า ผู้ซึ่งดำรงตนเป็นเอกราชจากเมืองไผ่สาลีและก็สนับสนุนให้พระสงฆ์ทำสังคายนา หลังจากที่สิ้นพระพุทธเจ้าไปแล้ว100 ปี นี้เป็นการทำสังคายนาครั้งที่สองครับ การทำสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งที่3เมื่อ พระพุทธองค์เนี่ยได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วเป็นเวลานานนะครับเป็นเวลานานการทำสังคายนาครั้งที่3ก็เกิดขึ้นโดยปรารภเหตุ ว่าพวกเดียรถีย์ทั้งหลายประมาณ 60,000 คนเนี่ยเข้ามาปลอมบวชในพระพุทธศาสนาเพื่อหวังลาภสักการะเพราะว่าในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยนะครับ การนับถือพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมากวัตถุทานก็มากเพราะฉะนั้นพวกเดียรถีย์ทั้งหลายก็จึงมาปลอมบวชนะครับเมื่อปลอมบวชมากๆเข้าก็ทำให้ ศาสนาหรือคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นผันแปรผันเปลี่ยนไปตาม อารมณ์ซึ่งก็ อารมณ์ของพวกเดียรถีย์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้ศาสนาเนี่ย ผิดแผกไปจึงได้ปรารภเรื่องนี้และก็ทำสังคายนา การทำสังคายนาครั้งที่3เนี่ยทำเมื่อใด ก็ ทำหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วเนี่ย238 ปีครับ ถามว่าทำที่ไหน ก็คือที่อโศการามเมืองปาตลีบุตรนะครับ เมืองปาตลีบุตรใช้เวลาทำนานแค่ไหนคำตอบก็คือทำอยู่ตลอดถึง9เดือนนะครับ นะ9เดือนครั้งที่1ทำ7ครั้งที่2ทำ8เดือนครั้งที่3ทำ9เดือน พระภิกษุผู้เป็นพระเถระที่ร่วมกันทำสังคายนาครั้งที่3เนี่ยมีจำนวนถึง 1,000 รูปนะครับ ตรงนี้ ตำรา หรือตำนานไม่ได้กล่าวไว้ว่าเป็นพระอรหันต์ขีณาสพหรือไม่แต่ล้วนแต่เป็นพระเถระนะครับ ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นประธานแล้วก็เป็นผู้ปุจฉาก็คือกล่าวก็คือพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระ นะครับผู้เป็นประธาน แน่นอนครับเมื่อได้ยินชื่อพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระเจ้าเนี่ย เราก็นึกถึง สมัยของพระโมคคัลลีบุตรเนี่ยก็คือสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนั่นเองนะครับ อันนี้พระโมคคัลลีบุตรติสาเถระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ถาม ส่วนผู้ที่วิสัชนาแล้วก็เป็นพหูสูตรในสมัยนั้นก็คือพระมัชชันติกะเถระ กับพระมหาเทวเถระนะครับ ตอบสองรูปนะถามหนึ่งรูปตอบสองรูปผู้อุปถัมภ์ก็แน่นอนครับพระเจ้าอโศกมหาราชผู้ซึ่งผ่าน การเป็นเอกราช จากเมืองปาตลีบุตร ก็คือ เป็นผู้ที่ครอบครองเป็นมหาราชในปาตลีบุตรนั่นเองนะครับ การทำสังคายนาครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยสรุปโดยย่อก็มีเหตุประมาณนี้นะครับแล้วก็หลังจากการทำสังคายนาทั้ง3ครั้งนี้ก็มีการทำสังคายนา เล็กๆน้อยๆ หรือแบ่งกันเป็นประเทศประเทศอีกหลายครั้งนะครับ จะไม่นำมากล่าวเพราะว่านั้นเป็นการทำสังคายนาตามเหตุผันแปรของบ้านเมืองและก็ทางการเมืองนะครับ การทำสังคายนาที่ได้รับการยอมรับกันทั่วโลก ก็เกิดขึ้น3ครั้งนี้นะครับแล้วก็3ครั้งนี้เนี่ยจึงก่อกำเนิดให้เกิด พระไตรปิฎกนะครับพระไตรปิฎกที่เกิดขึ้น ที่เรียกว่าไตรเนี่ยเพราะว่า แบ่งธรรมะใหญ่ๆออกเป็น3ภาคนะครับนะเพราะว่าปิฎกเนี่ยแปลว่าตะกร้าก็คือ ไตรปิฎกก็คือ3ตะกร้านะครับติหรือว่าไตรเนี่ยมันแปลว่า3นะครับ เพราะฉะนั้น3ตะกร้าเนี่ยที่เป็นพระไตรปิฎกเนี่ยตะกร้าที่1ก็คือพระวินัย ตะกร้าที่2ก็คือพระ สุตตันตปิฎก ก็คือพระธรรมนะครับตะกร้าที่3คือพระอภิธรรมนะครับให้ท่านได้เข้าใจว่าไตรปิฎกนี่แปลว่า3ตะกร้ารวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาไว้ใน3ตะกร้านะครับตะกร้าที่1เนี่ยรวบรวมเอาเรื่องกฎระเบียบวินัยนะครับตะกร้าที่2นี่เป็นเรื่องพระธรรมล้วนๆนะครับตะกร้าที่3นี่เป็นเรื่องพระธรรมที่ยิ่งขึ้นไปที่เรียกว่าอภิธรรม นะครับ หลังจาก การทำสังคายนาครั้งที่3แล้วก็มีการส่งพระ เถระออกไปประกาศพระศาสนาในทั่วทุกสารทิศนะครับโดยพระโมคคัลลีบุตรติสาเถระเนี่ย เห็นว่าในอนาคตพระศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะดำรงมั่นคงอยู่ในปัจจันตประเทศดังนั้นพระเถระจึงได้คัดเลือก พระ เถระผู้มีความสามารถเนี่ยส่งไปประกาศศาสนาถึง9สายด้วยกันนะครับ นะถึง9สายด้วยกัน ทีนี้ ใน9สายนี้ <coughs> พระโมคคัลลาบุตติสะเถระเองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นประธานในการทำสังคายนา ก็ได้ส่งพระเถระออกไปถึง9สายนะครับคลิปนี้ถึงแม้จะยาวหน่อยแต่ว่าเราจะจบลงว่า9สายนี้ไปไหนบ้างนะครับสายที่1พระโสนะกับพระอุตระเนี่ยไปแคว้นสุวรรณภูมิ ซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ สายที่2พระมหารักขิตะเถระไปแคว้นโยนกนะครับ สายที่3พระโยนกรักขิตะเถระไปแคว้นวนวาสีสายที่4พระธรรมรักขิตะเถระไปแคว้นอปรันตะ สายที่5พระมัชชันติกะเถระไปแคว้นกัสมิระ คันธาระนะครับกัสมิระคันธาระ สายที่6พระมหาเลวัตเถระไปแคว้นมหิงสกะนะฮะมหิงสกะนะครับ สายที่7พระมหาธรรมรักขิตะเถระไปแคว้นมหารัฐ สายที่8พระมัชฌิมะเถระไปแคว้นจีน นี่ไปแคว้นจีนเลยนะครับไปประเทศจีนเลยนะครับสายที่9พระ มหินทเถระเนี่ยไปลังกาทวีปนี้คือพระ ธรรมทูต9สายในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนาที่แผ่ขยายไปยัง ทั่วโลกทั่วทุกทวีปนะครับเอาละครับท่านผู้ฟังครับ ก็ จะจบ คลิปนี้เอาไว้ที่ตรงนี้ครับในการทำสังคายนาที่มาของพระไตรปิฎกและการประกาศพระพุทธศาสนาที่กระจายไป ซึ่งต่อไปเราก็อาจจะไปเจาะในแต่ละเรื่องแต่ละประเทศแต่ละกลุ่มอีกหลายเรื่องนะครับคลิปนี้ยาวหน่อยขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรับฟังมา แล้วก็อดทนฟัง คลิปจนจบ ดูโฆษณา เพื่อที่จะ เอาค่าโฆษณานั้นไปทำบุญสร้างกุศลสานต่อบุญกุศลของเราและก็สืบต่ออายุของพระพุทธศาสนานะครับก็ได้รับความขอบคุณจากอาจารย์เช้า Channel วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ